สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับไมค์ครับ
วันนี้พวกเราจะมารีวิว
มารีวิว
มา
มาแนะนำต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะไม่ใช่ผลไม้ ในบ้านเรา เพราะเราเรียนนะครับ วิชา Science วิทยาศาสตร์ครับ เราเรียนมาแล้วเราก็จะมาอธิบาย
เอาของใครกันดี
ของผมก่อนต้นนี้นะครับจะอยู่ในที่ที่ร้อนมาก นั่นก็คืออะไรเอ่
ให้เพื่อนๆทายก่อนดีกว่า
ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือ ต้นกระบองเพชร
นี่คือต้นกระบองเพชร
ครับต้นกระบองเพชรตรงหนามอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นใบไม้ แต่ว่ามันอยู่ในอากาศร้อน มันก็เลยทำให้มันเป็นเล็กๆ มันจะได้น้ำอ่ะระเหยออกไปน้อยลง
พี่ไม้แล้วหนามมันเจ็บไหม
ก็ไม่ค่อยเจ็บนะ แต่ก็เจ็บอยู่แหละ
อันนี้เหมือนมิกกี้เมาส์แบบต้น
อันนี้เป็นหัวนะครับ นี่หู นี่หน้ามิกกี้เมาส์เหมือนมากเลยครับ
ต้นนี้ปลูกปีหนึ่งใหญ่แล้วเนี่ย
แล้วก็ตรงรากมันนะครับ ไม่เหมือนกับต้นไม้ปกติ เพราะว่ารากมันจะยาวกว่า มันจะได้ไปดูดน้ำตรงลึกๆ เหมือนกับน้ำบาดาลเนี่ยเยอะเยอะมันเยอะ มันก็เลยเก็บไว้ได้นานครับ ต้นกระบองเพชรนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Cactus ในต้นเดียวนะครับ Cactus C A C T U S Cactus แต่ถ้าเกิดหลายต้นนะครับก็จะเป็น Cacti C A C T I Cacti นั่นก็คือต้นกระบองเพชรนั่นเอง
งั้นต่อไปไปดูของมันกันเลยนะคะ
เรายังไม่บอกนะว่ามันคืออะไร
ให้เพื่อนๆคิดกันก่อน
ติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ยเราจะต้องบอก topic ก่อน
Topic นะคะก็เกี่ยวกับ science เหมือนกันค่ะ แล้วก็เวลา touch นะคะก็จะผูกได้ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย ต้นไมยราพนั่นเอง
หรือว่าภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็น Mimosa ในหนังสือมันจะหายากมากเลยนะขนาดในหนังสือมันยังเป็นแบบ
เลยนะคะ
วาดแบบวาดเอาเลยนะครับ แต่ว่าเราโชคดี
ที่บ้านเราอ่ะ
ว่าที่บ้านเราอ่ะปลูกไว้
ไม่ได้ปลูก
ปลูกไว้
ไม่ได้ปลูกครับ
มันเกิด
มันขึ้นมาเอง
มันเกิดมาเอง เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก
แล้วต้นมันเป็นยังไงในหนังสือมันเขียนเป็นรูปยังไงมั้ง
เนี่ยต้นนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
พอจับ
เป็นยังไง มีดอกสีเลยนะ
ก็จะมีดอกสีชมพู สีม่วง
แล้วพอจับนะครับใบมันก็จะหุบ
Mimosa ภาษาอังกฤษสะกดไงครับ
Mimosa ภาษาอังกฤษ Mimosa Mimosa แปลว่าไมยราพค่ะ ไปดูของจริงกันเลย
ไป นี่นะครับก็คือต้นไม้ราบ
ไมยราบ
ตัดเลย
ต้นเพชรแบบนี้
โอ้เห็นไหมมันมายากล นี่ดูนะเราแตะแค่หนึ่ง
เราแตะแค่อันเดียวแต่มัน
เดียว อ้าวต้นนี้มันเป็นไร
ดูตรงนี้นะครับพอผมแตะแค่อันเดียวแทบจะยังไม่ได้แตะ
<laughs>
แตะโดนส่วนไหนของมันมันก็จะหุบหมด
นี่ หุบหมดเลยอ่ะ เป็นอะไรที่วิเศษมาก
สมมติ
มินิทเอาบ้างมินิทเอาบ้าง
ลิงหัว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่น้องนะ
นี่
เนี่ย อันเนี้ย
สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้
เดริง
แต่ว่าไมยราพมันมีหนามนะลูกเด็กๆดูดู
แต่ทำไมเราไม่เจ็บเลยล่ะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ดูตรงนี้เห็นชัดๆเนี่ย
เป็น
มีหนามมีหนาม อ่ะสนุกกันใหญ่อ่ะ
<laughs> มันสนุกอ่ะ
แต่อีกแต่อีกแต่อีก
มัน สนุกสนุก
ตรงนี้นะ
โอ้ยหุบหมดเลย มันมีดอกสีชมพูด้วยนะเด็กๆแต่ว่า
ใช่แต่ว่าเรา
เรารีวิวไม่ทัน
พอรอไว้หลายวันจนกว่าเด็กๆจะมารีวิวมันก็เลย
หุบหมดเลย
หุบหมดแล้ว เอาพี่ไม้สนุกใหญ่
โอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายของ Mimosa กันใหม่นะคะ Stimulus ของมันนะคะก็คือ Touch ค่ะ Touch นะคะดูนะคะ
Stimulus คืออะไรครับ
Stimulus ก็คือสิ่งเร้า
สิ่งเร้า
สิ่งเร้าของมันก็คือ Touch ค่ะเวลาเรา Touch มันใช่ไหมคะ Response ของมันก็ คือการตอบสนอง แล้วมันก็ Fold inward ไปเลยนะคะ
ก็คือหุบใบเข้ามาใช่ไหม
ก็คืออุบไป ข้างใน
แล้วถ้าทิ้งไว้สักพักมันจะเป็นยังไง
มันก็จะบานออกเหมือนเดิม
มันก็จะ เห็นไหมครับตรงที่เราหุบไปมันก็
บานออกมาแล้ว เนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปก่อน
อันนี้ถ่ายซ่อมให้นะครับเอาดอกของต้นไมยราพมาให้ดูครับ มันสวยนะเนี่ย แต่ว่ามันมีหนาม ประมาณนี้ครับดอกของมัน ชึบ